สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 21 เมษายน 2566 ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นโดยกลับมายืนเหนือบริเวณ 2,000 เหรียญได้อีกครั้ง หลังจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐได้แก่ ดัชนีการผลิตจากธนาคารกลางรัฐฟิลาเดลเฟีย ออกมาลดลงกว่าที่คาดการณ์ และตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานออกมาเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าลงมาที่ระดับ 101.8 จุด จากเปิดตลาดเมื่อวานที่ 102 จุด ด้านค่าเงินบาทปรับตัวแข็งค่าลงมาหลังจากที่ขึ้นไปทดสอบที่ระดับ 34 บาท 50 สตางค์ต่อดอลลาร์ แต่ไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้ จึงกลับลงมาที่ 34 บาท 33 สตางค์ต่อดอลลาร์ ภาพรวมตัวเลขเศรษฐกิจไทยเติบโตดี โดยสภาวะเงินเฟ้อยังอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถควบคุมได้ ขณะที่เศรษฐกิจของจีนขยายตัว 4.5% ในไตรมาสแรก สำหรับวันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของสหรัฐได้แก่ ดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อ PMI คาดว่าจะออกมาลดลงจากเดิม วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงอยู่ในช่วงของการปรับฐานบริเวณ 2,000 เหรียญ โดยมีบางช่วงลงมาทำจุดต่ำสุดแถว 1,970 เหรียญ อย่างไรก็ตามภาพรวมราคาทองคำยังอยู่ในช่วงของการปรับฐานที่ดี หากยังสามารถยืนเหนือที่ระดับ 2,000 เหรียญได้ โดยคาดว่าวันนี้ราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ 1,990 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,015 เหรียญ สำหรับวันนี้แนวรับที่ 1 1,990 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,980 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 2,015 เหรียญ ต้านที่ 2 2,025 เหรียญ แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ